สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาแจ้งข่าวนะครับ งานจะช้าผมไม่ค่อยสบาย แล้วก็ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้ตอบไลน์เท่าไหร่เนาะ ก็มีงานไม่ชมเหมือนเดิมครับ ยังไม่ เสร็จนะครับ ว่าจะเร่งให้เสร็จเมื่อวานไม่เสร็จน็อก นอน ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็ก ปิดท้ายเป็นไม้พยุง ดำ ตัวนี้เป็นงานของลูกค้าเก่านะครับ สั่งด้ามที่2มา ก็ มีติดตาให้ด้วยครับก็ยังไม่เสร็จครับแต่ก็ทำร่องให้แล้วแหละ ก็เหลือเก็บงานแล้วก็ขัดหยาบขัดละเอียดให้ ตัวนี้ก็เป็นงานเหมือนกันครับ สวยครับตัวนี้ ไม้ขี้เหล็ก ผมว่ามันสวยนะตัวนี้ คอมันสวย ลายไม้ก็สวยครับ จับได้ซ้ายขวาเนาะ พวกนี้จะเป็นใส่รางเนียมกลมนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รางเนียมกลม ก็วันนี้ก็ มีงานมา ให้ชมนิดๆหน่อยๆครับ มันก็มีเยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้เก็บมา พอดี งานออกไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ช่วงนี้เนาะ ต้องขออภัยด้วย ที่ให้รอนาน แล้วก็คงมีของน้าสงวนอีกตัวนึงอยู่นู่น ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อท้ายนะครับ พวกนี้จะเป็นประดู่ทั้งหมด ตัวนี้เป็นร่อง25นี่ก็ร่อง25นะครับ พวกนี้จะร่อง22แล้วก็มีของลูกค้าเรนูก็อยู่นู่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมา ให้ชมคร่าวๆครับเป็นงานดิบคร่าวๆ เดี๋ยวทำเสร็จ จะมารีวิวให้ชมอีกทีจะมีแบบรางแนวนี้ออกมา3ตัว ไม่รู้ว่าจะ ทันหรือเปล่าครับผมยังไม่ได้เปิดจอง ก็ช้าหน่อยนะครับงานช่วงนี้ ก็ลูกค้าที่รองานก็ แจมล่มเนาะลูกค้าที่ตามกันมาจะรู้ ว่างานผมช้า <laughs> แต่ก็ได้ทุกท่านครับผมจดคิวเอาไว้อยู่นี่ก็มีของพี่โก้ชัยชิดก็อยู่ในบ้านครับ ไม่ได้ออกมาถ่ายให้ดู งานมีเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจากไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆอะไรมาให้ชม จะมาอัปเดตอีกทีนึง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ